สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมอยู่กับปอลำนะครับผมเราสามคนจะมาพาทัวร์ Roblox กัน map อะไรนะ The Mimic
速報です。日本川崎市の軍艦隊
ข้ามเลยข้ามเลย
川崎市上空に謎の怪物が出現し。
ข้ามไงอ่ะ คืออะไรอ่ะวิกอัพ
อ๋อไม่เป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
Don't run don't stop บอกว่าอย่าหยุดอ่ะ
รอกูด้วยรอกูด้วยรอ
อ๋อบอกให้หยุดอยู่เฉย
รอกูด้วย
早く小僧、
เฮ้ยคืออะไรผีซามูไรเหรอ
こっちにおいで。
ๆทำไมมาเปลี่ยนด่านให้เรา
これが白い炎、ホワイトフレームのこと。
แบบกากแน่เลยเนี่ย
君の村の最後の火だ。
เอาไปไหน
これに耐えられる妖怪はいない。
มันบอกนี่คือตะเกียงที่เป็นแสงสุดท้ายของตระกูลของคุณอ่ะ
これを使って、我らの血に潜んでいる闇を断ち切ることができる。
ไอ้เหี้ยแคลน
この火があれば焼け殺すことができる。
อืม
คือไฟนี้มันสามารถฆ่า
だが
อันนี้คือ
ปีศาจทุกตัว
ผีบรรพบุรุษให้ตามไฟไป
忠告しておこう。この炎はただの武器ではない。重みにもなる。ふさわしくないものを食べ尽くし、
อืม
ข้ามข้าม
しっかり者、決して気を抜くの許さないこと。
โอเคเรื่องราว
เฮ้ยอ้าว
นี่ไง
บรรพบุรุษ อ้าวผีบรรพบุรุษคืออะไร อ้าวผีบรรพบุรุษถูกหักคอ เฮ้ยผีมาแล้วเดี๋ยวมันกระโดดมาแล้วผีอะอยู่ไหนอะ เฮ้ยผีกระโดดมาแล้วผีกระโดดมาแล้วปอ
ไหนไหน
ข้างหน้ามึงไง ใครโดนแดกอีกแล้ววะ เฮ้ย
เนี่ย สามารถจ้องไปได้ไม่โดนอะไรหรอกเอ้ย
ว้าวโอ้โหจะรอดยังไงวะ คือเราห้ามเหยียบอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยเว้ย อ๋อนี่เศษแก้วเนี่ยเศษแก้วเนี่ยอยู่ตามพื้นน่ะ
อ๋อเศษแก้วเฮ้ยผมเหยียบผมเหยียบ
เออ เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อยกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้ว
อ๋อมีเศษแก้ว
ต้องนั่งต้องนั่งไปแล้วห้ามเหยียบเศษแก้ว ห้ามเหยียบเศษแก้ว
รอดแล้วรอดแล้วเรารอดเรารอด
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะยังไม่ทันเหยียบเลย มา อุ้ย ใครเหยียบไป เรียบร้อยแตกหนึ่ง แอบแอบก่อนแอบก่อนอย่าเหยียบไปป้า
มองไม่เห็นเลย
อุ้ย
โอ้ยเหยียบเต็มเต็มเนี่ยวิ่งกูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
รอก่อนรอก่อนส่องไฟดีอย่าเหยียบเศษแก้ว
ไปไปไป
รอตรงนี้มีเศษแก้วจะโดนแน่ๆ เอาขวานะเอาขวานะ
ได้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  เฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังอ่ะมันมามันมาแอบ
เฮ้ยมันมาแอบแอบหลังรถแอบหลังรถ
แอบก่อนแอบก่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกตายกันหมด โอ้โห เรียบร้อย
รอให้หน่อยรอให้หน่อยต้นทางรอให้หน่อยต้นทาง
ได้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 กูรอให้กูรอให้ กูรออุ้ยอุ้ยมันเดินข้ามล้มกันเลยเหรอวะ จูงไม่ได้เหรอ
โอ้ ผมต้องไป ผมรอด
รอดยัง
ดังแก๊กเลยเฮีย
รอด
รอดอะไรอะแล้วกูอะ
ไม่รอดรอดแล้ว
กูรอดได้ไง
เฮ้ยรอดแล้วชนะแล้ว
เหยียบสามเก็บไปสามรอบแต่ไม่หยุดเลยวิ่งเดียว
โอ้ย
มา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 
โอ้โหหยอดหยอดน้ำมันมากก็ได้
เช็คทุกมุมครับเช็คทุกมุม
เฮ้ยรหัสพาเซล
น่าอะไรวะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
หกห้าสี่สามสองหนึ่งหกสี่ห้าสี่สามสี่
ใครกดอยู่อะ เฮ้ย
เฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้ยทำไมประตูหลังเปิดอ่ะ
ไม่กูกดเปิด
ไม่มีอะไรเลย มีคนตายอยู่เนี่ยโดนแทงอ่ะ
เฮ้ยมึง ไหน
นี่เนี่ยโดนแทงอยู่เนี่ย ผมกำลังดูข่าวเนี่ยคุยกับเขาหน่อยบอสเขาคือบอส Oh God, there's no anyone else here.
โอ้พระเจ้า
เฮ้ย
อะไรอะอะไร
ปีปีโอเซ
เฮ้ยช่วยด้วย
ยิง ยิงบอส
กด E กด E รัวๆดิ
ช่วยด้วย
คืออะไรอ่ะ
Do not change the code
โดนอะไรอ่ะ
เนี่ยเปลี่ยนโค้ดแล้วมันบอกเราต้องวิ่งไปหาโค้ดอ่ะ ถ้าเปิดได้แล้วนี่
ข้างบนคือเจ็ด
คืออะไรอ่ะ
ผมเจอเลขเจ็ดเจอเลขเจ็ด
กูเจอเลขเจ็ดแล้วเหรอ
ไอคิโนซาวะไอคิโนซาวะ
กูเจอชั้นสองเลขห้าเฮ้ยเฮ้ยว้า
เฮ้ย
คืออะไรอะผีมันแอบมองแล้วพุ่งมาเลย
มีคนมองวะ เออใช่ไหมมีคนมองใช่ไหม
เออ
เฉาเฉาเฉาแล้วถีเฉาเฉาเฉาที่เฉาเฉา อ๋อ อ๋อชั้นทุกชั้นมีหกชั้นมีเจ็ดชั้นทุกชั้นมีรหัสชั้นหกคือเลขเจ็ดชั้นเจ็ดคือเลขหก
อ๋อ นี่ชั้นแรก อันนี้ชั้น
เฮ้ย
ตัวที่สี่คือเลขสาม
มันไปโดนบ่อยจังวะ เป็นเจ็ดหกคือเจ็ดเอ่อห้าคือสามใช่ไหม
ไม่กลัวแล้ว
ห้าคือสาม เจ็ด
กูจะเจอผีทุกชั้นเลยใช่ไหม
สองสามสองสามน่ารัก
ได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว
ชั้นอะไร ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
เรียกอะไรอ่ะ
อ่ามันเป็นสี่ห้าหกสามสามสองแต่ว่ากลับหลังก็เป็นกลับหลังอะ
อ๋อ
สองสามสามหกห้าสี่ผมลองกลับหลังดูได้แล้วเชี่ยกูโคตรฉลาดมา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 
โอเค
โอเคมาให้กูมาเอาจอบ
<laughs>
มาให้เรามาเอาจอบในห้อง
เฮ้ยไอ้ข้างบน ย้อนเข้ามาจอบดิ
เข้ามาละ
ย้อนเข้ามาจอบ
เข้ามาละ
จอบจอบนี่จอบจอบ
ไหนไหนจอบวะ
จอบ
อ๋อโอเค
แล้วเรามองไปข้างบน ข้างบนข้างบน
มึงทำทำไมกูเห็นแล้ว
เอ๊ะ
<laughs>
อ๋อต้องขุดตรงนี้ต้องขุดตรงนี้
โอเคสวยสวยสวยไป สวยรอบแล้ว
เอ
อ่าเฮียแม่งเจอด่านแร
อ
ไอ้เหี้ยแม่งกูเจอ
กรอบ
ให้กระโดดกระโดด
กระโดดเหรอ
รอบไปประมาณชั่วโมง
เฮ้ยนี่นี่นี่ไงนี่ไงอะไรอะตะเกียงเหรอ
เฮ้ยตะเกียงพิเศษ
หนึ่งทับห้าแล้ว
อ๋อเก็บให้ครบห้าเก็บให้ครบห้า
เวิร์ก นี่นี่โดดลงมา
ลงบันไดลงบันไดลงบันได
ไหนวะบันไดไหน
เฮ้ยไม่เจอ
เฮ้ยเจอเจอเจอ
เจออะไร
วิทยุ
เฮ้ยเสียงเสียง
เนี่ย อ๋อตัวนี้ผิดพลาด ต้องหาตัวที่ใช้ได้
ศพตำรวจปะ
อ๋อนี่ไงกูเจอแล้วตัวนึง
อุ้ยออซิเลียน
เฮ้ยกูได้แล้วป่ะวะ
Do not stay in the mall
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
มันบอกให้เรา มันบอกให้เราถอยอะมันบอก do not stay in the mall leave the mall immediately ออกให้ไวที่สุด
เฮ้ย
โอเค
นี่ข้างล่างข้างล่าง เหลือง
ผมลองเนี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอกให้ออกไม่ไหว
อะไรวะ
ไม่ได้ทางออก
リオは食べたりしないって。
ยังไงอ่ะอ้าวโดนเลยผมโดน
ผมแอบอยู่ผมแอบอยู่ผมรอดผมรอด
มึงโดนอ่ะ มึงโดนกูแอบ
ไม่เอ้ยสารที่หนีมาประตูไม่หยอดประตู
น่ากลัวจังเลย
สวยพี่
ผมรอดผมรอดผมรอด
เฮ้ยเจอเหรียญเจอเหรียญ Robux Robux
นี่กูจิบ ไม่ว่ามาหมุนนะ
หยอดแล้วหยอดแล้วหยอดแล้ว
ได้แล้วหยอดแล้ว
แอบ
กูหยอดไปแล้วกูมีแปดเหรียญเอง
หยอดแล้ว
มีคนมาเล่นมา
มีคนมา
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถังถังถัง
ใครตายอ่ะใครตายอ่ะ
รอด
กูโดนฆ่า ต้องหาเหรียญต้องหาเหรียญไปหยอดหมาหมุน
ใช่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 
ทุกชั้นเลยทุกชั้นเลยตามหาหน่อย
กูกำลังจะโดนกูกำลังจะโดน
มีห้าเหรียญแล้วขาดอีกสอง
สวยกูตีตายอีกตาหนึ่ง มันบอกเดี๋ยวว่ามันเหลืออีกตาหนึ่งมันเหลืออีกตาหนึ่ง
ขาดอีกสอง
ตีเองตามมันอ่ะ
ขาดอีกสองขาดอีกสอง เฮ้ยได้แล้ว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 
ครบยังครบยัง
อีกเหรียญสอง
เฮ้ยได้สองเหรียญเลยได้สองเหรียญเลย
สองเหรียญ สวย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 
จะทำร่วงไปแล้ว
นะ
กระเป๋าไม่รู้กระเป๋าเกมไม่รู้
มาหมุนยังเฮ้ยกูเจอกูเจอผีผีตรงกู ไม่เจอกูจุกโหดมัน
มาหมดแล้วยังไงต่อ
มันเจอกูจุกโหดมันเจอกูจุกโหด
มาข้างล่างไปเรื่อยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออยังไงต่อเนี่ย
เนี่ยเนี่ยป้ายเนี่ยที่ผมเห็นป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยเนี่ยเอาเหรียญใส่ม้าต่อยตา
อ่า อ่า
แล้วก็เปิดลำโพงเนี่ย
ลำโพง
แล้วไงต่ออ่ะ อ๋อ
คือยังไง
เอามาติดมาต่อเรื่องดิคือตอนแรกอ่ะเราเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราจะออก
คือยังไง อ่า
พอจะออกปุ๊บผีมากั้น ทีเนี้ยเราก็ไปปิดทำทำเหมือนเดิมแล้วก็ออกทางเดิมไง
ออกทางเดิมเหรอ
เออเข้าทางต่อออกทางประตู
โอเคต่อยตานะพร้อมยังโอเคกูต่อยให้หนึ่งตาละต่อย
โอเค
กูต่อยไปสองแล้วกูต่อยไปสองแล้ว
เฮ้ยเยี่ยผี
เฮ้ยกูเจอกูเจอผีอยู่ตรงกูกูเจอผีอยู่ตรงกูกูรอดอีกแล้ว
เฮ้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
รอเปิดลำโพงเลยรอเปิดลำโพง
สวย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 เปิดยัง
เปิดปีบัตเปิด
เปิดเอ้ยเพจเพจเอ้ยมันยกไปไหนวะ
เฮ้ย ยกเอายกยกไปไหนอะ ยกไปไหนอะยกไปไหน
เออเออมามาไปไปไปไหนอะ ยังไงยังไงขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวด้วย
ต้องขึ้นไปชั้นสาม
เอาไปไหนเอาไปไหนเนี่ย
เนี่ย รอก่อน มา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 กูแบกลำโพงมาแล้ว
ขึ้นยังไงอะขึ้นยังไงอะ
เนี่ยสายมือสายมือสายมือ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไปไปไปแทงผีไปแทงผีไปสวยไอ้ลำยังไง
มาพี่ ฮาราคิรี ฮาราคิรีนะพี่ ผมแบกแล้วผมแบกลำโพงชิบหายละ
ต้องไปชั้นสามป่ะมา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 งี้มางี้ขวามือขวามือนี่มางี้มางี้
ช่วยผมด้วย เฮ้ย มองไม่เห็นมองไม่เห็น
นี่นี่นี่มากูรอเองกูรอเอง
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ลำโพงมันเอียงขวา
มามา ไม่รอรอไอ้พ่อกันรอไอ้พ่อ
ไอ้แจ๊คไปไหน
ไอ้พ่อกันรอ
แจ๊คไปไหน วิ่งไม่ได้
ลำโพงอยู่ไหน
ฮะ
โอเคไหนอะไม่เห็นมีเลยลำโพง
ผมหลงอ่ะ
โอเคไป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 ลำมานี่
เดี๋ยวรอเองเดี๋ยวรอให้ไปแอบแอบลำโพงแอบ
มามามาแล้ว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 
ไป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  ไปไปเดี๋ยวรอต่อเดี๋ยวรอต่อไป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 มันตามมันไม่ตามมันไม่ตาม
ไปไป ไปยังเฮ้ยกูลองไปเก็บลำโพง
รอดรอดผมอยู่ยังไงต่อยังไงต่อ
ไปไปยัง
บอกทาง ตัวนี้ชื่อจิยะ
ไหน ไหนมันอยู่ตรงไหนวะ
อ๋อจิโยจิคือตัวล่างทุบดวงตาให้หมดอ่ะทัตสึทัตสึกิยะวางลำโพงใกล้ๆแล้วเปิดเพลงเอาไปลำโพงไปวางใกล้ๆมันเอาลำโพงไปวางใกล้ๆมัน
เนี่ยกูวางใกล้ๆแล้วน่ะทำไงตอนน่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้คือตัวตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวนี้คือตัวหนึ่ง
เฮ้ยเออไหนอะลำโพงไปไหน
เอาอะไรนะ
บันไดเปิดแล้ว
เอาแล้วชั้นสองชั้นสองเปิดไงอ่ะ
ไหนอ๋อใช่เหรอ บันไดเปิดแล้วเหรอมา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 เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ชั้นสามมีผีนะผมเคยเจอ
เฮ้ยมีมีมีมันวิ่งมาแล้วลำ
ไหนไหนเปิดแล้ววางแล้ววางแล้ว
เปิดเพลงเปิดเพลง ไหนอะไหนอะไหนเออ
นี่ไงนี่ไง
เปิดดิ
เปิดยังไงเปิดยังไงเปิดยังไง นี่ไงมันกลัวแล้วนี่ไงมันกลัวแล้ว
กลัวเหรอ สวยสวย
นี่ไง อย่า ออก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  โอ้ยเราบอก
แม่งเอ้ย
อุ้ย
พอนึกว่าไว้เหี้ยกูปวด
เฮ้ยอะไรยังไม่จบเหรออะไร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 
เฮ้ยเอา อะไรอ่ะกูโดนผีหักคอหมดเลย กูโดนผีซ้อม
ปิดปากแพงไป
วิ่ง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 
ไป
วิ่ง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 กูนำโด่งกูนำโด่งไม่ต้องห่วงตอนนี้กูนำโด่งไป
ไป ทางไหนวะขวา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 อะไรขวามาตาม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 มา
ไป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  ไปไป ไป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 ชิวชิวมากชิวมาก
ไปไปไปสไลด์สไลด์สไลด์
ชิวมาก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 
ปุ๊บ
ชิวมากไอ้ปอวิ่งไอ้ปอ
ไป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 
ชิวมากชิวมากชิวมาก
ตามมาตามมาเอ้ย
เฮ้ยปอร่วงไปว่างเหรอ
ยังยังยังผมเอ้ยกดโดนตัวตะกร้าตัวตะกร้า พี่วัดผมตามอยู่พี่วัดตามอยู่
ไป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 
ผมตามอยู่ มันมีคนตามผมมาต่อ ไปไป เขาตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ ตามอยู่ ตามอยู่ มันเริ่มตามผมมา ผมตามอยู่ผมตามอยู่ ตามที่เจ็ดผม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 ตามที่เจ็ด ผมติดเลยผมติดเลยผมติดเลย ผมติด ผมจะติดเลยพี่ พี่บ้าน ลงมา เอ้ย ผมตามมาแล้ว มันก็มาเหมือนกันอย่าหันไปมองอย่าหันไปมอง อย่าไปมอง อย่าไปมองมันไกลจังวะ เฮ้ยพี่มีห้าตัวข้างหลังอะดูดิพี่ดูดิ พี่มีห้าตัวข้างหลังอะหันดูดิพี่ พี่บ้าน
กูวิ่งอย่างเดียว
พี่บ้าน
กูวิ่งอย่างเดียวกูไม่สนใจไป
มีห้าตัว มีห้าตัว
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนต่อ
มีห้าตัว
กูรอดใช่ไหม
มีห้าตัวข้างหลังอะ
กูรอดไหม กูรอดแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยยังยังยังไม่จบยังไม่จบ
ยังไม่จบเหรอทำไงอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยไอ้ กูวิ่งมาขนาดนี้ยังไม่จบให้กูอีกเหรอ
ทางไหนวะ
ไหนไหนไหน
หาหากลับทางเก่าปะวะกลับทางเก่าไหม
ไหน
เนี่ย
เออกับทางกับทางนี้เปล่าวะ
กลับทางเก่า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะ
ทางเก่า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 
ใช่ใช่ใช่ทางเก่าทางเก่า
ทางเก่าทางเก่าทางเก่า โอ้ยเนี่ยโอ้ตายทางเก่าอะ ทางเก่าทางเก่าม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 า โอ้ยเหี้ยเต็มเลยนี่หันไปดูดิ ย้อนหันไปดูดิ เฮ้ย ไป ทางไหนวะทางไหนวะ เฮ้ย จับผมจับยาวนะผมจับยาว ข้างหลังเต็มเลย
อุ้ย
เหลือใครบ้างเหลือใครบ้าง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งตามปออยู่
จำไม่ได้ว่าทางไหนวะ ไอ้ลิฟลิฟ
<coughs> รอดอ๋อรอดแล้วใช่ไหมบอกกูที
มีอีกชั้นหนึ่งนี่แค่ชั้นสองมีสิบชั้น
เดี๋ยววิ่งวิ่งอีกเหรอ
เอาลิฟต์
เราไม่กดอ่ะ
ฮัลโหล
วิ่งอีกเหรอเฮ้ย
เฮ้ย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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตูปล่อยมันเข้ามาไหม
เฮ้ยกดอีกดอี รอดไหม บอกกูทีว่ารอดไหมหมดยัง วิ่งวิ่งหนีอีกเหรอเก็บอะไรอีกอะ
อ๋อซ่อมรถซ่อมรถซ่อมรถพี่ซ่อมรถผมมีพวงมาลัยผมมีพวงมาลัย
เฮ้ยกูมีเครื่องกูมีเครื่อง
รถคันไหนอะคันนี้เหรอ
มีล้อล้อล้อข้างหนึ่ง
โอเคโอเคน้ำ
โตโยต้า
มีสองล้อมีสองล้อมีสองล้อ
โอเคกูกูมีสามล้อแล้วกูได้ล้อมา
สองล้อเหรอ เนี่ย repair มันให้ repair
อ๋อมาใส่ที่รถมาใส่ที่รถมาใส่ที่รถมาเติมล้อใส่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 แล้ว
อ๋อมันต้องมีผสม ส่วนผสมเก้าอย่างที่ลงตัวขาดอีกสองอย่างฮะเอาดี
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยต้องขึ้นรถแล้ว
ไปไหนลุยต่อดิผมขับไม่เป็นนะ
ไปกินข้าว
โอ้โหไปกันต่อ
อีกอ่ะโอ้โห
save save
save เลยโอเคครับผมว่าวันนี้ก็เหนื่อยมากครับการเล่น Roblox ก็เป็นเกม
ยังมีต่อเนี่ยมี อี พี สองเหรอ
เจอกัน อี พี หน้าครับผมก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่อง YouTube ของ Full Sense ด้วยครับผม
แล้ว มันเล่นได้ห้าคนใน อี พี หน้านี้จะมีใครมา
เดี๋ยวสุ่มผู้เล่นทางบ้านมาอีกสักสองคนมาช่วยเราหน่อยที่โหดๆนะจะได้เล่นง่ายๆหน่อยจะได้ไม่เอ๋อโอเคครับผมเจอกันครับ
อะไรอยากอะไรบอก นะไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ